หุ้นกู้บริษัท ไซมิส แอสเสท จำกัดมหาชนนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ หนึ่ง ปี สาม เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัท ไซมิส แอสเสท จำกัดมหาชนนะครับ บริษัทด้านอสังหาริมทรัพย์นะยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันอายุ หนึ่ง ปี สาม เดือน อัตราดอกเบี้ย หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน ซึ่งจะเปิดให้จองซื้อในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ เมษายน สองห้าหกหก ที่จะถึงในเดือนหน้านะครับ การจัดอันดับความน่าเชื่อถือโดยบริษัทที่เรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ องค์กรจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่อยู่ที่ บี บี บวก หุ้นกู้ไม่มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน บริษัท ไซมิส แอสเสท จำกัดมหาชน บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกัน และมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ หุ้นกู้ไม่มีประกันของบริษัท ไซมิส แอสเสท จำกัดมหาชน ครั้งที่ สองทับสองห้าหกหก ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกเจ็ด เสนอขายในวงจำกัดต่อผู้ลงทุนสถาบันและผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับ มีอายุ หนึ่ง ปี สาม เดือน อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ หกจุดห้า ต่อปี ชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ เสนอขายไม่เกิน เก้าแสน หน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน เก้าร้อย ล้านบาท อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นผู้ออกหุ้นกู้ บี บี บวก แนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดนะครับ ทั้งนี้ผู้ออกหุ้นกู้จะจ่ายให้มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้นั่นเอง เรามาดูผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้กันบ้างนะครับ บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์บียอนจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์สยามเวลท์จำกัด บริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล จำกัด บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน นายทะเบียนหุ้นกู้ ธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชน ระยะเวลาการเสนอขายนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกหก วันที่ยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวน วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกหก วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ เดือนเมษายน สองห้าห หกหก สามารถอ่านแบบหนังสือชี้ชวนนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอ สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก่อนจองซื้อ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุน ผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใด ทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งนี้ภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ แต่ไม่เกิน สอง ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สามสามสามทับสาม ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับ หุ้นกู้ แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆ บัญชีเงินฝากต่างๆนะครับ แคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับ ได้ที่ channel นี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์หน่อย มีคลิป มากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีแคมมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ